Do you have your sunglasses?
Oh no, I have to grab it. Can you grab it for me, please?
Huh? They're in
In the drawer in my vanity.
Evie? Oh, I gotta go out to Evie.
กำลังจะเดินทางไป hiking นะคะ ออกจากบ้านแล้วค่ะ ดูกันนะว่าเราจะไปไกลได้แค่ไหน เพื่อนๆดูสิคะ ต้นกระบองเพชร มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สูงลิบลิ่วเลยนะคะ ต้นกระบองเพชรเยอะมากๆ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เรามาเดิน hiking trail ตรงนี้ค่ะ ครั้งแรกค่ะ เขาบอกว่าเป็นที่คนส่วนใหญ่ชอบมากัน ดูสิคะ ต้นกระบองเพชรมันใหญ่จริงๆเลย Look at that honey,
Yeah.
cactus huge.
Yep. Many arms.
Yeah. เขาบอกว่ากิ่งหนึ่งใช้เวลา 25 ปีนะคะ ในการแตกกิ่งออกมาหนึ่งกิ่งของต้นกระบองเพชร ดูสามต้นนี้สิ สูงลิบลิ่วเลย เฮ้ยมันกำลังจะบาน ดอกไม้กำลังจะบาน เพื่อนๆคะ อันนี้ข้างในต้นกระบองเพชรจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือว่ามันตายแล้วค่ะ ไม้มันจะแข็งมากเลย เอากลับบ้านไม่ได้นะคะเพื่อนๆผิดกฎหมายค่ะ <laughs> อันนี้เป็นทางเดินลงไปนะคะ ไปเลยฮันนี่โก คุณสามีก็ชอบจริงๆเลยค่ะ hiking เนี่ย วันหยุดเป็นไม่ได้เลยต้องชวนมาเดินป่าเดินเขา เราก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าก็เนาะตามๆกันมา มันก็สนุกดีได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย Are you gonna make it, honey?
Doubt it.
<laughs> I asked if you're gonna make it.
I know, but I doubt it.
You doubt it? Okay. All right.
Interesting.
ดอกไม้ป่ากำลังบานนะคะ
Sweetheart.
<sighs> น้ำใสมากค่ะเพื่อนๆ You see bird over there? Duck. Duck's not a bird. เป็ดนะคะกำลัง enjoy มากเลยค่ะน้ำเย็นเฉียบเลย น้ำเย็นมากค่ะ <sighs> โอเค นี่แหละค่ะ Arizona นะคะ หน้าหนาวก็หนาวมาก สปริงนี่ perfect เลยค่ะ แต่ถ้าหน้าร้อนก็ร้อนมาก ตอนนี้อากาศกำลังดี เราก็ต้องพยายามหาความสุขในช่วงนี้ เดี๋ยวร้อนเกินไปมันจะออกมาเดินข้างนอกไม่ได้ <sighs> เราเหนื่อยจริงๆค่ะ แต่สามีไม่เหนื่อยเลย เดินมาได้1ไมล์แล้วนะคะ ก็1ไมล์ก็ประมาณ2กิโลนะคะ
We just must have made a mile.
อากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มีความสุขจริงๆเลย เสียงน้ำตกไหลนะคะ แล้วก็ธรรมชาติ ตรงนี้จะเข้าไปดูนะคะ มันจะมีทรายขาวด้วยค่ะ คล้ายๆกับว่า <laughs> ให้คนมาพักผ่อนทานข้าวตรงนี้นะคะ ว้าว Wow, honey. Very nice. Don't you think? Don't jump to the water. <laughs> เห็นไหมคะน้ำวนๆตรงนู้น สวยดี น้ำตกนะคะ ไม่อยากข้ามไปอ่ะ I don't want to cross it. Should we turn around?
I was gonna say we could take our shoes off on these people and wait for our feet to dry on the other side. You want to do that?
Okay, we can do that, yeah. ทุกคนคะ เพิ่งจะข้ามตรงที่น้ำมันท่วมมาเมื่อกี้ เดินมาอีกหน่อยมาเจออีกแล้ว เอ้ย ไม่อยากจะถอดรองเท้าแล้วอะตอนแรกว่าจะไม่ข้าม สามีบอกว่าข้ามมาเถอะ แล้วมาเจอตรงนี้อีก Are you gonna cross? I don't think so. I don't know. Up to you.
Yeah, let's go.
Yeah.
หิวข้าวแล้วด้วย Are you gonna cross? สามีบอกจะข้ามนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ข้ามแกจะข้าม แต่น้ำจะเย็นมากเลย น้ำเย็นมากค่ะเพื่อนๆ น้ำมันไหลมาจากภูเขานะคะ เย็นเจี๊ยบเลย Oh my god เย็นอะยังกะเดินในน้ำแข็งเลย Oh my god คนนี้ Oh my gosh, it's too cold. My feet get numb. Ah! No, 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 no. Ah! โอ้ย โอ้ย เพื่อนๆคะ เท้าชาไปเลยอ่ะ My feet get so numb. Unbelievable. แล้วมันไม่ได้เดินใกล้ๆด้วยนะ มันเดินไกลด้วย เออเออดูดิ หนาวอ่ะ เพื่อนๆ คะ hiking วันนี้เป็นอะไรที่ทรหดมากค่ะ มาเจอน้ำท่วมอีกด่านแล้วค่ะเออตรงนู้น น้ำมันเย็นมากอะไม่อยากข้ามเลย คุณสามีก็อู้ฝรั่งสาย hiking ก็อย่างเงี้ยรถมาแล้วนะคะ It's cold. Water so cold. <laughs> Yeah. My God. เพื่อนๆ คะ มาเจออีกหนึ่งด่านแล้วนะคะ แล้วก็ได้ยินเขาบอกว่าอีกสี่จุดจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เราไม่อยากข้ามแล้วค่ะเพื่อนๆ เราบอกสามีว่าครั้งนี้จะไม่ข้ามแล้ว น้ำเย็นมากเดี๋ยววันนี้เราก็จะวกกลับไปแล้วนะคะ หิวข้าวจะไปทานข้าวเที่ยงห่อข้าวมาด้วย แต่หิ้วมาไม่ไหว ก็เลยจะกลับไปกินที่รถนะคะ Are you ready to go back, hun?
Yeah, just a moment.